งานทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อใหญ่ทองอินทร์เสนาเงินนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อได้ไปสู่สุคติสุคติลูกหลาน ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ได้จ้างหมอลำคณะใหญ่ๆระเบียบวาทศิลป์มาแสดงให้บรรดาพ่อแม่พี่น้อง และแขกเหรื่อผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชมได้นิมนต์พระเดชพระคุณมาจากขอนแก่น มาเทศน์โปรดเทศน์เหลือให้พี่น้องได้
ทำมาไอ้ ละคนในโลกกลัว เสียงอันกว้างบ่แพ้เพียนละพอละโอ เกิดขึ้นมาบ่พอเดือนนะแล้วคงตายจะน้อยน้อยสาธุ สาธุ เดือ ดวงวิญญาณพอท้องเอียนละเสียเงินนั่นเนี่ยโยทางตายกันแล้ว ยัง โอ้ยเมียนสีอยู่ ฟังปานะกาตำก่อนจงคอยมอง แนว เขียนเห็น เขียนเอียงก้าวตั้งแต่จิ้มนะตอนเจ้าจัวยังเป็นคนนี่ นอน อีกเจ้าของโมไหว ละพอ ต้องกินเอ้ยตั้งใจยังอยู่น้ำด้วย การงานเอ้ยบอกกันกว่าแม่คิดหอดเนี่ยน้อ
คือหอดเด้นอมาเกิดเห็นเด้นอวิญญาณเจ้าอยู่ใสกะตาวมาเสดอพอทองอินเด้อ
เคยกินข้าวระความปัง เคยกินปลาหนัวนอกความกลางแต่ข้าวยิ้มดอกวันหลัง
ครับติดตั้งใจเอิ่นเอาอีพอเฮานำกันทุกผู้ทุกคน
การคิดไปคิดมา ว่าใจเมียสิลา ว่าใจโลกว่าใจลาดมันรู้ตัวสังมัง นอกเห็นอ่างในสวนขาดอีพอ
เอิ้นเอาอีพอทองอินเฮา มาร่วมมารับเอาของบุญเด้อมื้อนี้ได้เฮ็ดบุญใหญ่อุทิศหาเจ้าเด้อพอเด้
ตอน
อ
นี้แหละ บอกเมียมันสิเห็นกัน สมาตายสลายลา พอ ทองอินทร์เสนาเงิน แม่นวิญญาณบ่ไปทาง อยู่ทางใดก็ตามสร้าง มาเด้อ
มาเด้อ คุณพ่อทองอินทร์เสนาเงิน มาเด้อพ่อเด้อ
มาบ่เห็นลบล้าง อันผู้ความกะบ่ตี ถือไว้เหมือนเมียนะ เป็นเมื่อเมียนดอกวันสาย แนวได้กะเตรียมตามในบ้านบ่อยจนหมดสิ้นแล้ว ผลสิ้นตามใน
นาฬิกาบ่มีล้อตอนนี้ได้เวลา 2 ทุ่มกว่า หมอกเป็นสายได้หับหัวคิงกะเย็นจ่อยๆ แสงเทียนน้อยไต่อยู่ผ้า ลูกหลานมาพร้อมหน้า ได้เอามือนบได้วอนหา ฝากผลาผลทานส่งไปในวันนี้ เทิงเวทีให้หมอลำเป็นคนร้อง เชิญเอาดวงวิญญาณกลับคืนบ้านเอาบุญก่อน เสียงลูกหลานให้วอนฝากบทกลอนโอลอง ทำนองเข้าส่งกระจาย ในตอนนี้ญาติพี่น้องนั้นได้สร้างก่อกองกิจ ฌาปนอุทิศห่วงหาบ่มีเว้น พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอิ้นว่าคราวจำเป็นยามพ่อหนีไปหน้า หากเป็นของธรรมดาโลกาใต้บ่คงเที่ยง หากได้ท่องไปคนเมืองเพียงแต่ใจอยากเว้า กะหันเจ้าอังมโนแท้นอ พ่อทองอินทร์เอ๋ย
ขออัญเชิญดวงวิญญาณท่านผู้จาก ท่านลำบากยากเย็นเป็นไฉน ผู้อยู่หลังยังเป็นห่วงและอาลัย ท่านจากไป ใจหงุดหงิดคิดอาวรณ์ วิญญาณนั้นจงเห็นคืนมาก่อน มารับพรอันพระคุณ
ตอนนี้กำลังเรียกดวงวิญญาณของพ่อใหญ่
จงย้อนกลับมารับบุญ
เสนาเงินนะครับ อยู่ที่ตำบลพุเตย
ญาติทุกคนยังเป็นห่วงดวงวิญญาณ อาจสิมาถึง กรรมของไผของมัน เปลี่ยนกันบ่มีใด ลมหายใจเบิดแล้ววิญญาณ กะบัง เป่า โอ้ยเด้นอ ให้ปากน้ำกะบ่ เบานอนนิ่งเจ้าอยู่เฉย และเต้ามวนที่อยู่ทางหลัง เบิดความหวังคนทุกข์ นั่งโศกาเศร้า เคยคุยกันเคยปากเว้าไปมา ดอสู่ อันว่าโมและเพื่อน ตายแล้วสิบ่เห็น เคยหยอกล้อพ่อแม่บูชา ภรรยา สามีโต หักแพงกะเหิงจอย ละคอยแต่ความมองเศร้า เหงาลาดโพ ได้คม คืน นั้นบ่หัวข่าวดอกเขากัน ดวงวิญญาณ และดวงวิญญาณอยู่ทางใดแม่นผู้ใดสินำเอิน เดินออกมาแคมบ้านวิญญาณกะบัง เป่า โอ้ยเด้นอ ฟังแต่เสียงคันนกเขามันน้อยไม่ได้อ่านคอน เดนอ ละนอนหลับไปยังฝันพ่อกันล้อหาเงียบสีลี เจ้าผู้ตายเป็นผี เจ้าได้หนี คันเป็น โอ้ยแน่นอนผู้ทั้งหลังนั่งให้อะไรเจ้าผู้เพิ่นตาย ละหรือว่าตายเป็นควาย หรือว่าตายเป็นมาหมูมา คันเป็น กาย โอ้ยแน่นอ พยากรรมผูกศอกไว้ สิขอซื้อดอกไถ่ถอน หรือไปนอนในห้องอเวจีจูดจียมพิบาลลาคืน ขอถอนให้คอยวางสาเด้อ ละสาธุเด้อ อยากได้หยังกะสิให้ ขอก่อนพยากรรม ละเมื่อนำเอากองบุญมาไถ่กรรมที่ทำไว้ ละขอแน่เด้อ ขอนำยมพิบาลไทย มีกรรมใดให้ฟ้าวปล่อยสาเด้อ ลูกหลานคอยอยู่บ้าน สิขอซื้อดอกไถ่ถอน บอกแน่ถอนผู้กล่าวดอกเก่ากัน ดวงวิญญาณ และดวงวิญญาณอยู่ทางใดให้ โอ้ยแน่นอน มาเอาเงินบาทแบงค์ไปซื้อแผ่นประตู กลับมาเด้อดวงวิญญาณ ละคันเจ้ามาฮอดไฮ่อย่าไปไต่หญ้าคา ละคันเจ้ามาฮอดนาอย่าไปสนอยู่ใบข้าว เดี๋ยวนี้นะ พวกทั้งหลังเด้อเป็นหลานของเจ้าได้ทำบุญย้อนเป็นห่วง ดวงวิญญาณพ่อเจ้า ไปเน่าค้างอยู่บ่อนใด มาสาเด้อ ผู้เพิ่นตาย ทานังเม อัฏฐาสิเม ญาติมิตตาจะถาจะเม เปตานังอุทิกังเทไหลฝากแม่ธรณีพุ้น แล้วผู้ทำบุญมื้อนี้ธรณีส่งต่อ สาธุเด้อ บุญกุศลให้ไปฮอดจอดถึง ดวงวิญญาณของคุณพ่อผู้ตายแล้ว ถ้าเพิ่นได้รับทุกข์ขอให้พ้นจาก ให้พ่อเมือเหลือคนงาม โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ย ลันนา สาธุ
ครับตอนนี้พิธีการทาง เรียก ดวงวิญญาณของพ่อใหญ่ ก็จบสิ้นลงนะครับเนาะ ตอนนี้ก็จะได้แสดงพี่น้องโอ้โหเยอะจริงๆเอานั่นจับแขนกันที่จับแขนเดินลงแต่ลางพี่ดีกว่า
เอาล่ะพี่น้องครับเมื่อนี้สำหรับพิธีการเปิดงานบนเวทีพี่น้องกันแล้วกันนะครับที่เห็นเกียรติเดินทางมาเป็นกำลังใจกับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ในสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับบรรยากาศงานโชว์ความสุขและความบันเทิงคอนเสิร์ต
สวยนะครับ
61 ปีระเบียบขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านคณะกรรมการท่านผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับ
นี้ ทีมงาน เทศบาลตำบลพุเตยนะครับด้วยการนำของท่านนายก จินตนาทองใจสดนะครับขึ้นเปิดงาน ที่ หมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับ ครับตอนนี้ทีมงานของเทศบาลตำบลพุเตยนะครับได้เดินทางขึ้นมาบนเวทีของคณะระเบียบวาทศิลป์พร้อมที่จะเปิดงานแล้วนะครับเนาะ โดยการนำของท่านนายก จินตนาทองใจสดนะครับนี่นะครับ
ค่ะกราบสวัสดีนะคะ เรียนทางท่านเจ้าภาพนะคะ คุณ แม่ศิลาทองอินนะคะรวมทั้งนะคะ พี่แดงนะคะพี่วอน พี่แพรแล้วก็ลุงแขกและครอบครัวนะคะครอบครัวเสนาเงินทุกท่านนะคะและเจ้าภาพทุกท่านนะคะในสำหรับในวันนี้นะคะก็มาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับ ทางท่านเจ้าภาพนะคะวันนี้ก็จะมาทั้งทีมงาน ทางกำนันและสทของตำบลพุเตยนะคะก็วันนี้ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่นะคะของครอบครัวเสนาเงินซึ่งได้ทำบุญนะคะสำหรับใน ผลบุญนะคะที่ทาง แม่ศิลานะคะเสนาเงินและครอบครัวได้กระทำนะคะ ให้กับลุงอินนะคะก็ขอให้ลุงอินได้รับทราบนะคะถึง บุญกุศลนะคะที่ทางลูกหลานได้ส่งไปให้นะคะด้วยยานวิถีนะคะก็ขอให้ ลุงอินนะคะเมื่อรับแล้วก็ขอให้ ไปสู่สัมปรายภพนะคะแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขสำหรับทางท่านเจ้าภาพนะคะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะและบุญใหญ่ครั้งนี้นะคะวันนี้ ก็ให้ทุกท่านได้ชมนะคะระเบียบวาทศิลป์ฟรีด้วยก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่สร้างความสุขให้กับทุกคนนะคะขอให้ผลบุญในครั้งนี้ส่งผลทุกท่านนะคะประสบความสุขนะคะทำสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นนะคะร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะคะก็คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองแล้วก็ผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับไปยังท่านนายกเทศมนตรีนะครับเทศบาลอำเภอพุเตย แบบธรรมชาติและผลิตภัณฑ์ซีซีครีมจากระเบียบริงร้ายเสกผิวใสในพริบตาขอจงอันสมเกียรติพี่น้องแฟน
ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับเราเบียบมาแล้ว กำลัง อยู่ที่ตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับระเบียบวาทศิลป์
ท้องทุ่ง และไรนา ผลผลิต นา ชิงเธอ วารี อันว่าน้ำทุกเขต
ตอนนี้ระเบียบวาทศิลป์กำลัง สเตจด้านหน้าเวทีกำลังมอง
คนเยอะจริงๆ นะครับ บริเวณงานคนมาก